ราคาสามล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทกับ บี เอส ไอ Ultimate ห้า ปี รับส่วนลดทันที สี่แสน บาท รับดอกเบี้ยสุดพิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า สำหรับคลิปที่แล้ว ถ้าใครตัดสินใจไม่ทัน หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง วันนี้ต้นปามีคันนี้เลยค่ะ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport สีดำกับราคาสุดพิเศษ แถมวันนี้เราจะมาทดลองขับให้ดูด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในรถ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport และเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินแบบ Plug-in Hybrid ที่เขาทำงานทั้งน้ำมันและก็ไฟฟ้า ซึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งของเรานะคะ จะวิ่งได้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเลย สำหรับใครที่ทำงานในโซนกรุงเทพหรือว่าวิ่งวันหนึ่งต่อวันเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ กิโลคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะไม่ต้องเสียน้ำมันเลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะคะ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์สามอยู่ ไม่ว่าจะเป็น display curve ขนาดใหญ่ พวงมาลัยดีไซน์ M ที่จับถนัดมือ และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด Electric ที่เป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮบริดจะเป็นโหมดที่ใช้งานง่ายที่สุด เพราะว่าเขาจะทำงานให้เราแบบอัตโนมัติ และโหมดถัดมาคือโหมดสปอร์ต เหมาะกับคนที่ชอบความเร็วมากๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเดินทางไกล อีกหนึ่งฟังก์ชันในรุ่นนี้ที่ต้นปาล์มแนะนำเลย นั่นก็คือ Active Cruise Control ค่ะ ใช้งานง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็ล็อกความเร็วที่เราต้องการค่ะ จากนั้น รถก็จะทำงานอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกหรือว่าคันเร่งเลย รถจะล็อกความเร็วและปรับเปลี่ยนตามรถคันหน้า และยังสามารถเลือกระยะห่างได้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แล้วสนใจรถคันนี้ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ที่มาในราคาสุดพิเศษ และยังได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่แสน บาท ให้ดอกเบี้ยไปเลยที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ สามารถมาหาเราได้ที่ PlatinoMotor หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง มาทดลองขับเพื่อตัดสินใจได้นะคะ